อย่างที่จังหวัดเชียงใหม่คืนนี้หลายฝ่ายบอกว่าต้องเฝ้าระวังให้ดีเพราะว่าน้ำจากพื้นที่อำเภอแม่แตงและอำเภอแม่ริมจะมีการระบายลงแม่น้ำปิงแล้วพื้นที่รับน้ำก็คือตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะทีมข่าว เจ็ด เอช ดี เราเกาะติดอยู่ที่นั่นนะคะสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณเกรียงไกรรัตนารายงานสดๆเข้ามาค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีวัดน้ำนะครับ พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์เชียงใหม่นะครับระดับน้ำในแม่น้ำปิงตอนนี้อยู่ที่สี่เมตรแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับเมื่อช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมา ซึ่งใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับที่เป็นปีน้ำท่วมใหญ่เชียงใหม่ปีนั้นสูงถึงสี่เมตรเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับซึ่งในค่ำคืนนี้นะครับก็มีการคาดการณ์ว่าน้ำจะสูงถึง ห้าเมตรนะครับในช่วงตีหนึ่งของคืนนี้ครับ ซึ่งจะบอกว่าอย่างที่เป็นภาพสดๆนะครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ในน้ำในแม่น้ำปิงนั้นไหลเข้าท่วมบริเวณถนนเชียงใหม่ลำพูนนะครับบริเวณหน้าโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน ซึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับรถยนต์ยังสัญจรผ่านไปมาได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดถนนแล้วนะครับจะโดยจะอนุญาตเพียงแค่รถของเจ้าหน้าที่และรถที่ไปขนกระสอบทรายเท่านั้นถึงจะผ่านได้นะครับ ซึ่งเป็นซึ่งด้านหลังนั้นจะเป็นชุมชนท่าสะต๋อยนะครับมีประชาชนจำนวนมากอาศัยอยู่ตอนนี้นะครับยังไม่มีการตัดน้ำตัดไฟนะครับ แต่ถ้าน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้และมีการและก็ เพิ่มสูงขึ้นกว่านี้นะครับก็จะมีการอพยพคนออกจากบ้านนะครับ ขณะที่บริเวณแฟลตสวัสดิการตำรวจภูธรภาคห้าตรงข้ามกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับพบว่ามีระดับระดับน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรการเข้าออกต้องใช้เรือของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับซึ่งทุกอาคารมีการตัดไฟเป็นที่เรียบร้อยเพื่อป้องกันเหตุไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเริ่มอพยพไปอยู่ด้านนอกแล้วครับ น้ำออกมาได้
อยู่แฟลตสามเจ้า
แปดสามเนาะ
เจ้า
มีประมาณกี่ครอบครัวที่ยังอยู่
อ่า เหลือสามครอบครัวเจ้าที่ออกมา
ครับ
บะมีละเจ้า หนักค่ะ น้ำจะขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ
เจ้า
แล้วออกมานี่จะไปอยู่ไหนครับ
อ่าจะไปอยู่ที่โรงแรมเมกะโฮม
ครับ
ที่อ่าภูมิกับแม่ปิงได้จัดไว้ให้ค่ะ
ในค่ำคืนนี้นะครับยังมีประชาชนมาสังเกตการณ์นะครับเพราะระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะที่เขื่อนแม่งัดนะครับสมบูรณ์ชนรับน้ำเต็มพิกัดแล้วนะครับนอกจากนี้ ยังมีน้ำป่าในพื้นที่อำเภอแม่ริมไหลมาเพิ่มเติมทำให้ตอนนี้นะครับทางจังหวัดเชียงใหม่ ต้องประเมินสถานการณ์แบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนประชาชนต่อไปและนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ในค่ำคืนนี้ครับ
ขอบคุณคุณเกรียงไกรนะคะจากเชียงใหม่
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ